ร้าน Daddy G Smoke and Brew นี่คนชอบกินเมนูรมควันกับคราฟต์เบียร์น่าจะรู้จักกันดี ใครชอบแนวนี้แล้วยังไม่เคยมาบอกเลยว่าพลาดมาก ถ้าอยากจัดเมนูรมควันแบบเน้นๆ เราแนะนำ Daddy G's Big Platter มัดรวมมาให้ทุกสิ่งพร้อมผักดองขนมปังเครื่องเคียง ทีเด็ดคือ brisket เนื้อส่วนเสือร้องไห้ โดนกับบาร์บีคิวซอสสูตร homemade คือดีจัด เนื้อติดมันรมควันมานุ่มๆ เลือก Mix and Match ได้ตามชอบใจ ส่วนตัวเราชอบใส่ทุกอย่างโปะขนมปังกินเป็น slider แบบนี้ ถาดใหญ่แบบเบิ่มๆกินได้ สามสี่ คนสบายๆ อีกหนึ่งไฮไลท์คือ Beef Ribs ซูมให้ดูความฉ่ำชุ่มนุ่มนิ่มกันแบบชัดๆ เนื้อซี่โครงชิ้นใหญ่ใส่เครื่อง rub มาแน่นๆ รมควันออกมาได้นุ่มอร่อยเข้าเนื้อมากๆ ใครไม่กินเนื้อเขาก็มีเมนูหมูเป็ดไก่รมควันให้สั่ง ซี่โครงหมูเนื้อนุ่มๆนี่ก็อีกหนึ่งของดีที่อยากให้ลอง ร้านนี้คือสายคราฟต์สาย homemade ตัวจริง เครื่องดื่มมีเบียร์ยักษ์สาที่ที่ร้านทำเองแล้วก็มีเบียร์สดให้เลือกอีก สิบ กว่า tap เข้ากับเมนู smoke แบบนี้สุดๆ ลิ้นวัวร้านนี้เขาก็เป็นแบบรมควัน smoke ring ชัดๆข้าวโพดที่ใช้ก็ปลูกเอง ใครดูคลิปนี้แล้วตามไปกินที่ร้าน บอกว่าดูมาจากช่องเรารับเมนูข้าวโพดหวานอร่อย ดี จี Corn Ribs แบบนี้ไปเลยหนึ่งที่ จะมาปาร์ตี้เป็นหมู่คณะหรือมานั่งกินคนเดียวก็ได้ มีเมนูอาหารจานเดียวเบอร์เกอร์พาสต้ากินง่ายๆให้สั่งลาซานญ่าเนื้อชีสเยิ้มๆอันนี้ก็แนะนำข้าวผัดกระเทียมหน้าเนื้อ brisket ไข่ดองจานนี้ของดีตรงปกมาก ร้านก็เพิ่งปรับปรุงขยายร้านเพิ่มเมนูเยอะขึ้น นอกจากอาหารรมควันเขาก็มีเมนูเบาๆเอาใจสาย healthy สลัดทูน่าซาลซ่ารสแซ่บจี๊ดจ๊าดสลัดคีนัวแซลมอนย่างเลิศๆกินร้านนี้มาตั้งแต่เปิดใหม่ๆบอกเลยว่าเขาทำสุดทุกทางจริงๆ แต่มาโดนความคราฟต์ดีๆได้ที่ Daddy G Smoke and Brew พิกัดด้านล่างของโรงแรม Onyx ซอยพระรามเก้า ห้าสิบสาม